ค่ะวันนี้นะคะจะมาแบ่งปันประสบการณ์จากการที่ลองทานมานาพรีเมียมคอลลาเจนค่ะ ก็คือตัวนี้นะคะ สาเหตุที่ตัดสินใจมาลองทานนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่ผิวแห้ง แล้วก็มีฝ้าค่ะ เป็นผิวแห้งมากเลยบริเวณตรงร่องแก้มตรงนี้ เวลาเราอาบน้ำเสร็จอ่ะมันจะแห้งมันจะตึงมากและบางครั้งอ่ะผิวมันลอกออกมาเลยนะ เนื่องจากขาดความชุ่มชื้นเนาะ แล้วก็ตอนตั้งครรภ์น้องอลิสค่ะ ฝ้าตรงบริเวณโหนกแก้มตรงนี้ ก็เยอะมากเลยนะคะ ก็เลยมองหาอะไรก็ได้ที่ช่วยให้เราอ่ะหายจากสิ่งเหล่านี้ค่ะ ก็เลยนึกถึงมานาพรีเมียมคอลลาเจนนะคะ เพราะว่าเคยได้เห็นโฆษณามาเยอะมาก แล้วก็อยากจะลองมานานแล้ว ก็เลยตัดสินใจมาลองดูนะคะ ค่ะ ก็หลังจากที่กินไป เจ็ด วันนะคะ สิ่งที่ประทับใจเลยก็คือ อาการแห้งค่ะทุกคน ผิวแห้งค่ะ จากที่มันแห้งตึงนะคะ มันชุ่มชื่นขึ้นอ่ะ เรารู้สึกได้เลย อันเนี้ยชอบมากเลย แล้วก็ประทับใจอันดับแรกเลย และสิ่งที่สองก็คือ ผิวเราอ่ะ จากที่มันหมองๆเนาะ มันดูใสขึ้นอ่ะ อันนี้ความใสอันนี้ก็ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่ว่า เราว่ามันใสขึ้นจริงๆนะ แล้วเรารู้สึกว่าเราชอบมากเลยอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจที่จะกินด้วยนะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะขายด้วยนะคะ ก็เลยตอนนี้ก็สมัครขายเป็นตัวแทนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหาคอลลาเจนอยู่นะคะ ก็ฝากมานาพรีเมียมคอลลาเจนตัวนี้ค่ะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อนะคะ ก็ทักมาคุยกับอาหงได้นะคะ สั่งซื้อผ่านอาหงได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ